เล่นไปเถอะ ม้าเทียมเอาวะมาเลย ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ม้าเทียมเหลียงผล โอเคไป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  กระบองคู่มา โคนครับโคน โคนหนักหนัก มาซ้ายมาซ้าย สกัดไว้ก่อนเลย กินครับ จ่อไว้ก่อนครับ เอาม้ากินนะครับ เอาเม็ดแย่งหรือ ถอยครับ ดันขึ้นไปครับ โอเคต่อไปเลยดีกว่าเม็ดอ่ะรำคาญ กินครับ โดดมาไปตานั้นไปครับ ไปครับม้วนม้วนหนี ตัวนู้นหรือ หนีก่อนอีกหนึ่งตา กินครับผม กินครับ ต่อเลย ต่อมาสิ ดันหนีแล้วหรือ ดันขึ้นไปตัวนั้นตัวนี้ ดันขึ้นไปเนี่ยเขาน่าจะผมปรับนิดนึงดีกว่า ดันขึ้นไปครับ เฮ้ยกินเลยเหรอ กินครับ ไปม้วน กินเบี้ยตัวนั้น ไหนต่อไปเลยดีไหม โอเค ขึ้นไปเลยครับ ต่อมา เอ้าไม่ยอมต่อมากินตัวนั้นหงายลุกไปก่อนหนึ่งเท โอเคกินเรือไปเลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม มาไปครับผม ไปครับผม เดินครับผม กินโคนครับผม เขากินเบี้ยเราได้นะแต่แป๊บนะท่านผู้ชม ผมกินตัดไปเลยดีไหมเนี่ย โอเคมาตัวนี้ โดดมาตานั้นจะทำอะไรหรือ โดดมาเหมือนกัน กินเบี้ย โอเค กินเบี้ยเราจะกินโคนได้ถ้าอย่างนั้นก็ ม้วนตัวนั้นได้ไหมไม่ได้ว่ะ ปะถ้างั้นผมม้วนลงมาตรงนี้แล้วกัน โดดไปตานั้นเหรอ ไปครับมาไปอีกตัวหนึ่ง แยงโคน โคนหนีไปตัวนู้น กินดีครับ เขากินลูกเราได้ดูว่าเอาอะไรกินน่าจะเอาเบี้ยกินนะเดา เอามากินนะครับ โอเคไปหนีดีกว่า จะมากินเบี้ยตัวนี้ด้วยเว้ย ลูกหนึ่งทีหนีไปไหน ผูกไว้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม โดดมาไปผูกหรือว่าจะโดดไปลุกดี โดดไปลุกแลกกับเบี้ย ไม่คุ้มอ่ะผมผูกไว้ก่อนดีกว่า สงครามเบี้ยเบี้ยมาเบี้ย โดดไปแต้มนั้น ทำอะไรหรือกินเบี้ยดีกว่ามาท่านผู้ชม กินเบี้ยดีกว่า ไล่ตอดเบี้ยดีกว่า ต่อแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะ กินดีครับ กินครับผม ได้กันไปนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราเอาเบี้ยไปผูกเบี้ยก่อนนะ ตอนนี้เขาก็ยังโดดทำอะไรเราไม่ได้นะ ปาผมผูกไปก่อน โอเคโดดไปตานั้นไปยึดพื้นที่ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยยึดพื้นที่กระโดดตรงนี้กันดีกว่า เขาโดดลุกเราได้นะครับผมบล็อกเลยดีไหม บล็อกเลยดีกว่า อ่ะบล็อกเลย โอเค ไปครับหมุน ดีปะอย่าเพิ่งดีกว่า ผมโดดแต้มนี้ดีกว่า เดี๋ยวปรับนิดนึงปรับนิดนึง เขาโดดไปตานู้นไปแล้วงั้นเราโดดตานี้แล้วกัน โอเค กินไปเลยครับผม ได้2ดีกว่ากินดีครับ มาเขาต้องโดดหนีแล้วล่ะ มันนั้นพี่กินอ้าวไม่ยอมหนีกิน งี้แพ้เลย ไงครับผม ไปครับผม ม้วนครับ โอเคไปครับบีบเข้าไป ไปครับบีบเข้าไป ล็อกไว้ครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับผม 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 โอเค ไปครับ โดนแล้วแหละ ขังแม่งเลยดีกว่านี่ขังเลย โอเค ไปครับ กระเถิบลงมาหนึ่งตา โอเค เราปรับมานิดนึงนะท่านผู้ชม โอเค ไปครับ บังคับแล้ว โอเค ชึก ชึก หาแล้วต้องเดินเบี้ยละเดี๋ยวจะเดินขุน เดินเบี้ยเรากินตัวนี้ท่านผู้ชม โอเค ไปครับ ยังไม่กินอ่ะ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป เอ้า ผมหงายตัวนี้อยู่อ่ะเนี่ย โอเค ถ้างั้นโดดไปครับ ไป โอเค ขังเลยครับผม ลุกข้างบน โอเค ขอบคุณครับ